สวัสดีท่านผู้ชมกับชาวอยากรู้ต้องลองทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ สถานีรถไฟแห่งหนึ่งนะครับผม ผมก็จะไปกินร้านราเมงร้านหนึ่งที่ น่าจะอร่อยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกินกันตอนนี้เราอยู่ที่สถานีและรอนั่งรถไฟไปถึงเดี๋ยวเราไปถ่ายที่นู่นอีกทีหนึ่งนะครับ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เอ่อ เอ็ม อาร์ ที สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะคะ เราสองคนก็จะไปกิน rameon นะคะ เห็นเขาบอกว่าบรรยากาศเหมือนกับยกแม่น้ำฮันมาไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เราอยู่ เอ็ม อาร์ ที เพื่อที่จะไปแถวสุขุมวิทนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในร้านนะคะ มาให้ดูกันไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เดี๋ยวต้องไปต่อ รถไฟที่สถานีเตาปูนนะคะ ตอนนี้รถไฟมาแล้วค่ะ
เตาปูนอยู่ไหนไปเตาปูน ไปไงอะ
ใช้ชานชาลาสัก ไปครับโต้บี้ อ้าวเข้ามาลูก <laughs> ตอนนี้เราสองคนมาถึงอะไรนะคอปเตอร์มันคืออะไรนะ
Station เพชรบุรี
อ่า ตอนนี้ออกมาที่นี่ละ ทางออกที่จะไปกินไอ้ rameon ร้านเนี้ย แต่ว่า ฝนมันตก <laughs> ไม่ได้จับยามสามตาก่อนออกจากบ้านนะคะ ออกมาข้างนอกปรากฏว่าตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ติดฝนอยู่นะคะ ร้านที่เราจะไปอยู่ สุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน hangang rameon แล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศไม่ดีโชคร้ายนะคะ ฝนตก ก็อาจจะไม่ได้นั่งแบบปิกนิกนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ก็จะมีที่นั่งให้มีสวน แล้วก็จะมี ที่นั่งอยู่รอบๆนะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นลานหญ้า ก็คือถ้าฝนไม่ตกอ่ะ เราก็จะมานั่งปิกนิกตรงนี้ได้ ตรงสนามหญ้าตรงนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นสนามหญ้าเทียม แต่วันเนี้ย เรามาวันที่ฝนมันตกพอดีเนาะ ก็เลยไม่ได้มานั่งปิกนิกตรงนี้
ชอบ 長崎 점
อ่า
เอ
ตอนนี้ถึงร้านนี้ละ ชื่อร้าน hangang
อันนี้ เอาเนี่ย จับไปกันเตียงนะ
ก็
รับ topping เพิ่มไหมคะ
ท็อปปิ้งคอปเตอร์เลือกท็อปปิ้งลูก มีชีส มีไส้กรอก มีกิมจิ
수정과 수정과
อ่า
เป็นตัวนี้นะคะ
เออ
เชิญเลยนะคะ
อะไรอะไร
อันนี้ลองกินดูสิอร่อยนะ
อ่า คืออะไร เอาเอามา บอกเขา
เออ
มีอะไรบ้าง
เอาเอาตัวสี
พี่รักชิเก้ชิเก้ผมเอาชิเก้อันนี้ถึงก็เอานี่นะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้อ่ามักมักข้าว
ข้าวหมัก
ข้าวหมัก
เอาไม่เอาอ่ะ
อร่อยนะ
อร่อยเหรอ อ่ะลองลองลอง
อร่อยอร่อยมาก
อ่า
อร่อยอันนี้อันนี้นะ
อ่า
อันนี้สุจงกว่าเนี่ยมันใช้ persimmon นะ persimmon หมักแล้วก็เป็นน้ำ
คอปเตอร์เอาน้ำอะไรลูก
ไม่เอาได้ไหม
ไม่เอาเหรอ มีโค้กนะคอปเตอร์
เอาชิเคซง
เด็กชายคอปเตอร์งง
ชิเคซงอันนี้หนึ่งเออ
ทั้งหมดสี่ร้อยสิบบาท
อ่า วิธีทำ
อันนี้ใส่
เป็นแบบที่เราจะต้องทำเองนะคะ อ่ะ ก็มีท็อปปิ้งใส่ท็อปปิ้งลงไป แล้วไงต่อ
แล้ว บาร์โค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะคะบาร์โค้ดนี่สแกนตรงนี้
อืม เอาบาร์โค้ดไปสแกน อ่ะ
อ่าได้แล้วเครื่องนี้
ได้แล้ว
กดที่ start cooking
สตาร์ท
ถ้าเหมือนกัน
อ่าลองทำไม่กัน
ให้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ปิด
ฟอยเหรอคะไม่ค่ะอันนี้เขาจะต้มให้เราเลยข้างล่างก็คือจะเป็นเตา
อ๋อ
เตาต้มให้เราเลยแค่เขาเติมน้ำปุ๊บเสร็จเขาจะต้มให้เราเลย
อ่า
อ่าโอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
มาได้ค่ะ
อ่า
อ่ะ ต่อไป
อันนี้อันนี้คือแกะใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
อ่ะคอปเตอร์ทำ
ทุกอย่างทั้งเครื่องปรุงทั้ง พุดดิ้งเกาหลีใส่ได้หมดเลย
พี่เขาช่วยก่อน
ใส่ได้เลยอันนี้ใส่ได้เลยค่ะ
ใส่เครื่องปรุง
อ่าใส่ได้เลย
ทุกอย่างเลยลูก
อันนี้ยังไม่ใส่
เขาบอก อ้าวพี่เขาให้ใส่ทุกอย่างเลยนู่นด้วย อ่ะน่ะใส่มาเกี๊ยวปลา
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ ใส่อะไรต่อบ้าง เอาคอปเตอร์
ใส่อันนี้ก็ใส่ได้เลยค่ะ
อันนี้เครื่องปรุงมันครบแล้วเหรอคะ
เออนี่เลย
ใส่ลูกนี่
นะคะ ใส่ได้เลยระวังนะลมแรง
อืมฝนตก
กลัวเขาจะ
ฝนตก
อ่ะ
เกี๊ยวกับไก่
เปิดไฟไว้ให้หน่อยแป๊บนึง
อ่ะ
เดือด
แล้วก็
อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรต้มไปเลย แล้วก็สแกนบาร์โค้ดเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้เริ่ม อ่ะสแกนบาร์โค้ดลูก
สแกนบาร์โค้ด
บาร์โค้ดสแกนตึ๊ด
อ่าได้แล้ววางแล้วกดที่ start cooking ค่ะ
กดสตาร์ทลูกสตาร์ทนี่ สตาร์ทนี่
แล้วอันนี้ค่ะ อันนี้
อืม อ่าอันนี้อันนึงแล้วก็อันนี้
เอ่อ
เริ่มเดือด คอปเตอร์ไปไหนอะทำให้ป๊าป๊า
อันนี้ใส่ได้หมดเหมือนกันค่ะ
นี่ลีดูสินี่นี่ลีดูนี่ นี่นี่เดือดแล้ว <laughs> เคยเห็นไหม
โอ้
เออ
อืมนี่ก็ นี่การมันไม่ ใส่หมดเลยทุกอย่าง อันนี้ของจาจังเมียนนะ
ไม่ไม่อัน
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ของจาจังเมียน อันนี้คือใส่ได้เลย อันนี้ของจำปงซีฟู้ด
อันนั้นใส่ได้เลยอ่า
นี่ นี่ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่หมดเลย
สองอย่าง
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ด้วย
น่าจะเป็น
อืม
พนักงานที่ต้องจำเครื่องปรุงของมาม่าทั้งหมด
อืม
โอ้โอ้โอ้
ลูกค้าสอบถามฝั่งนี้ได้
อ๋อ
อ่าเสร็จแล้วก็สแกนบาร์โค้ดลี
นะคะ
โทรศัพท์ใครล่ะนี่
อ่า
สักครู่นะคะ
สแกน
ลูกค้ารอสักครู่นะ
นี่สแกนบาร์โค้ดตรงนี้
เนี่ย
อ่าติดหรือยัง บาร์โค้ดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
อ่าโอเคติดลงไป
โทรศัพท์ใครวางทิ้งไว้
ไม่รู้
อ๋อโอเค
อ่าโอเควางแล้วก็สตาร์ทนู้น
วาง
สตาร์ท
สตาร์ท
สตาร์ทอ่านั่นแหละ
เนี่ย
โอเค
ค่ะ
อ่า
ค่ะ รอสักครู่นะคะ
น้ำก็ไหล
อืม
อ่า
นี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วเทน้ำแล้วลูกค้าคะเชิญตรงนี้ได้เลยค่ะเทตรงไหน
อ่ะเทน้ำ เอาน้ำมาเท นี่เขาจะมีที่เทน้ำทิ้ง
เพลงไงอ่ะ
ก็เทมาเนี่ย เทเบาๆค่อยๆเท อันนี้เป็นจานจังเหมียนมันต้องกินแห้งก็เทน้ำทิ้งปื๊ดเทลงไปเลย อย่าเทเครื่องลงไปนะลูก เบาๆ เอาอีกไหมเทไปอีก เทน้ำทิ้งแล้วก็ใส่เครื่องลงไป หืม อ่ะใส่ให้หมดลูก
มีอันไหนอีกอะหมดแล้วโอ้ยมีอันนี้
อืม
ทำไมมันไม่ออกมา อืมเลอะ
แล้วก็อีกอันนึงไหมคอปเตอร์
เลอะจนได้
อันนี้อันนึงไหมใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
อ่ะครบแล้วไปยกไป
มือเปื้อนนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ด
ยี่สิบนาที
ฮะ
อีกสิบเจ็ดนาที
อ่าตรงนี้บอกเวลา
อืม
เอาคนนี้กลับไปด้วย
<laughs>
<laughs> อยู่เกาหลีเคยเห็นเครื่องนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นเหรอ
เออ ไม่เคยเห็น
คนเกาหลีงง
ก็เนี่ย
คนเกาหลีงงไม่เคยเห็นเครื่องนี้ <laughs> อยู่
ให้มันทั่วถึง
อืม
คน
แห้งอยู่
ถ้าทุกคนดูผมไป ทุกคนอาจจะสังเกตว่าปากผมดำขึ้นก็เพราะผมกินไอ้นี่นะครับผม
ของคอปเตอร์เรียกว่าอะไร
จาจังหยัน มันก็จะออก ขมนิดหน่อย แล้วก็ออกจะออกหวานหวาน
ขมด้วยเหรอ
ขมแบบขมปลายปลายลิ้นอ่ะ
อืม
ก็จะออกหวานหวาน ผมว่ายี่ห้อนี้อร่อยไม่เท่ายี่ห้อ ยี่ห้อซัมยังยี่ห้อซัมยังอร่อย
ซัมยังอร่อยกว่าเหรอ
rameon ธรรมดาก็สุกเร็วนะอันนี้มันอันนี้มันเป็นอุด้งอ่ะ เป็นใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ยังไม่ยังไม่สุกเลย
ก็เห็นปากผมไหม
รสชาติเป็นยังไง อร่อย
คุณครับนี่คือต๊อกบกกีชีสนะครับ
อร่อยไหม
ชีสแน่นมากเลย
หืม
อร่อย
ขอชิมหน่อยติ
ตักด้วย โอ้ยต้องทิ่มเอานะครับผมมันลื่นมาก
โอ้
เนี่ย
อืม
ไส้กรอกก็ไส้กรอกปกติครับ
มันคือมาม่าธรรมดาเนาะ อืมอร่อยเหรอคอปเตอร์ คอปเตอร์ยกนิ้ว
นี่นะครับทุกคนน้ำที่ผมเลือกมาก็จะเป็น ข้าวผสมกับเมาส์ ซึ่งผมก็ได้กินไปแล้วก็หวานๆนะครับผม
รสชาติเป็นไงลูก
จะหวานนำแล้วก็จะค่อยๆจางลงไป คล้ายๆเหมือนพวกน้ำผลไม้บ้านเราอ่ะ
ก็เป็นของหวาน
คล้ายๆเฉาก๊วย
เป็นของ
เรียก
เก๊ก
หวานเหรอ
ของหวานก็ได้
เป็นของหวานเหรอ
คล้ายๆเฉาก๊วยเก๊กฮวยอะไรประมาณ
เหรอ
เปิด ที่ร้านอาหารเขา เอ่อ เอ่อ service after after meal กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เขาเอาชิคกี้ไหมคะเออ
<laughs>
เหมือนของหวาน
เอาอะไรนะลีอ่ะ
ชิคเค
ชิคมันชื่อว่าชิคเคเนี่ย
ชิคเค อันเนี้ยเขาเขา หมักข้าวหมักนะอืมข้าวหมักอ่า Korean people uh, they like to eat uh, after eat uh, they want to drink this one. This one very good for health.
อ่า อันนี้
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นเป็น
น้ำชินนามอน
อ่า persimmon and cinnamon <laughs> ใส่ด้วยกันอ่าอันเนี้ยคนก็คนเกาหลี ก็ชอบอ่ะเพราะว่า one of the famous อ่า after meal อ่าเหมือนกันชีเคกับ
ทุกคนครับผมอยากจะบอกที่ว่า
สุจองวา
ซูจองกวา
เออเรียกสุจองวา
ไอชินนามอนอันเนี้ยมันคืออบเชยนะครับผมใช่อบเชยที่เขาเอาไปใส่พะโล้อ่ะนั่นแหละ
ฮัลโหล อาชิมว่ารสชาติเป็นไง
นี่ แม่ผมสั่งมา
<laughs> รสชาติเป็นไง
คุณเคยกินยาแล้วยาไอตัวยาที่มันเป็นแบบแคปซูลมันแตกออกมารสชาตินั้นแล้ว
รสชาตินั้นเลยเหรอ
ขมๆอ่ะ
ขมเหรอลูก มันจะมีกลิ่นแบบ ยังไงนะ เออ cinnamon อ่ะเหมือนเออไม่ชัดอ่ะ
ขออีกทีไม่ชัด
ลอง
ลึกๆสิลึก
ไม่ไหวแล้ว ก็ถ้ามาก็สั่งอันนี้จะเป็นดีที่สุด
อันนี้ดีกว่าใช่ไหม
อันนี้ต้อง
อัน
คนที่แบบ
อันนี้ดีอร่อยกว่าใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็นไง
ๆสุจองวา
อย่าไปหา <laughs> อย่าไปหาซื้อลองนะครับ
อย่าไปหาทำ อย่าไปหากิน
ใครใครอยากลองก็สั่งได้แหละแต่ว่า สำหรับผมผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่
ไม่ชอบ
ไม่ cinnamon อ่ะคืออบเชย
อืม ก็ cinnamon ก็คืออบเชยไง รสชาติมันจะกึ่งกึ่งเป็นเหมือนกับ Good for Health Good for Health ก็จะเป็น
อืม
รสสัมผัสของมีมีกลิ่นอายแบบน้ำมะตูมอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นใบเตยนิดๆอ่ะ
นั่นแหละครับ
แล้วก็มี เหมือนมีอะไรเอ่อไอเนี่ยเก๊กฮวยอ่ะ เหมือนออกออกเก๊กฮวยหน่อยๆด้วยนะ เนี่ยแก้วเนี้ย
เอายังไงมาใบเตยมามะตูมเนี่ย
ก็ ก็มันอย่างเงี้ย พอเรากินไปอ่ะป๊อกเกอร์จริงๆนะลูกเนี่ย มันก็จะมีแบบเหมือนน้ำมะตูมอ่ะ บวกบวกกลิ่นใบเตยหน่อยๆ แล้วก็มีแบบ เก๊กฮวยนิดๆด้วย เก๊กฮวยนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นไอ้นี่แหละ อบเชยอ่ะ
ก็ข้อมูลนะครับกระป๋องนี้นะครับได้มาจากคนเกาหลีแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ขึ้นมาด้วยอืม <laughs> จุดประสงค์ที่จะมาวันนี้นะคะ ก็จะมาดูเครื่องต้มรามยอนนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ด บาร์โค้ดเนี้ยเราก็เอาไปส่องกับเครื่องเมื่อกี้นะ ตรงนี้ก็จะบอกว่า สองร้อยสี่สิบ วินาที ก็คือต้ม สี่ นาทีนะคะ ต้มมาเสร็จแล้วข้างในมันก็จะเป็นแบบฟอยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเดือดแล้วเราก็กินได้ ถ้วยหนึ่งประมาณทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะลีเมื่อกี้
สี่ร้อยเก้าสิบ
อ่า เนี่ยน้ำ น้ำสามขวดแล้วก็เนี่ยสามถ้วยนะ สี่ร้อยเก้าสิบบาท ถามว่า
ราคาก็ใช้ได้
อ่า รา- ราคาถามว่า ครั้งหน้ามากินไหมไม่มา เพราะว่าต้ม
<laughs>
<laughs> หัวเราะครั้งหน้ามากินไหมไม่มา อันนี้คือแค่อยากจะมาดูว่าไอ้เครื่องต้มแบบเนี้ย ที่เขาบอกว่าเหมือนอ่าอะไรนะ import มาจากข้างแม่น้ำฮันน่ะ แม่น้ำฮันที่เกาหลีอ่ะ มันเป็นยังไงแล้วก็ต้มยังไงก็มาลองแล้วนะ มาลองแล้วก็รู้แล้ว รู้แล้วก็ มาซ้ำไหมก็ไม่มาอย่างที่บอก อันนี้ก็สามารถไปซื้อห่อหนึ่งประมาณสามสี่สิบเนาะที่ห้างสรรพสินค้า
อ่า แล้วสมมุติเรามีแบบมีเนื้ออะไรเหลืออยู่แล้วก็ใส่ใส่ลงไปมันก็อร่อยละ
อ่าต้มอยู่บ้านก็ใช้ได้ อ่าท็อปปิ้ง อืม โอเค
เพลงก็เราซื้อเองก็ได้นะอ่าแล้วก็
ได้ ใช่ไง ก็ถึงบอกว่ามาอีกไหมไม่มาไง
ใช้ที่บ้านก็ได้
อ่า
แล้วก็เออไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ อืม
<laughs> ไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้นะ ก็ ลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด กดทุกกดที่มีเนาะยกเว้นกด unsub นะ ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ